สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวที่จะมาพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ที่นายกรัฐมนตรีก็มาตามนัดนะคะ กับการนัดแถลงที่คนยังงงอยู่เหมือนกันว่า แถลงผลงานหรือแถลงนโยบายก็เอาเป็นว่ารวมทั้งหมดเลย <laughs> ก็คือการแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลที่ครบรอบ 3 เดือนแล้ว และก็กำหนดทิศทางของประเทศไทยในปีหน้าก็คือปี 68 ไปด้วยนะคะ แต่หนทางกว่าที่จะไปถึงปีหน้าหรือแม้แต่กระทั่ง 3 เดือนที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับว่าหืดขึ้นคอมากๆสำหรับรัฐบาลนี้นะคะ เพราะว่าทั้งกรณีที่ สร้างขึ้นเองทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าตามกรอบ MOU 44 ที่แม้จะมีแรงทักท้วงจากหลายภาคส่วน เรื่องของการจะแก้พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเหล่านี้ก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นชนวนที่สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่ากองทัพได้เช่นกันนะคะ และอีกหลายเรื่องที่จะพูดคุยกันกับสื่ออาวุโสอย่างทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะ และอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกันท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัส
ะ
เดชครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวต้องถามท่านบรรณวิทย์ก่อนเลย ในฐานะที่ติดตามเมื่อเช้าเรื่องของการแถลงของคุณอิง จากที่ท่านดูเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเสียดายงบประมาณประเทศนะครับว่ามาจัด งานแถลงเนี่ยผมว่า หลักหลายล้านบาท จัดเหมือนอย่างงานแสดงประกวด มิสไทยแลนด์เวิลด์หรืออะไรออกมาเดินเป็นเวทีมีจอขึ้นมีผลงานข้างหลัง ซึ่งมันไม่ต้องไปลงทุนขนาดนั้นนะมาคนเดียวก็แถลงได้แล้วผู้คนเดียวไปหน้าทีวีอันหนึ่งเอา ของรัฐบาลช่องเดียวก็ทุกอย่างก็ไปหมดแล้วก็ไม่ต้องเกณฑ์ทุกคนมาแล้วก็มาเป็นห้องประชุมใหญ่เลยมันผมดูว่า มันสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุงบประมาณก็เอามาจากภาษีนั่นเองแล้วก็เริ่มแบะท่าไปแล้วต้องแวตต้องขึ้น 110% จาก 7% เป็น 15% เนี่ยคนเขายิ่งด้านใหญ่แต่ตัวเนื้อหาที่พูดอ่ะผมว่า ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยก็มาดูว่า ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพัฒนา3 เดือนเนี่ยท่านพัฒนาไปแล้วไม่ต้องอ่าน iPad แล้วแต่อ่านจอข้างหน้าแค่นั้นนะครับ
<laughs> แล้วคุณเผด็จล่ะคะ
ผมไม่ได้ดูเพราะว่าผมออกรายการอยู่ที่พิททีวีไง ก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยสิท่านว่าไงบ้าง
ก็คือเขาก็ออกมาชูนะคะ 5 นโยบายหลักๆนะก็จะมี Digital Wallet แล้วก็มีบ้านเพื่อคนไทย มีเรื่องของการแก้หนี้ครัวเรือน รวมไปถึงผลักดันทุนนะคะสำหรับอำเภอหมู่บ้าน แล้วก็หนุนการศึกษาสร้างปีแห่งโอกาสของไทยนี่ก็เป็น 5 นโยบายหลักๆที่เขาพยายามชูให้เห็นนะคะ
โอกาสไทยหรือโอกาสใคร ต้องถามหน่อยฮะโอกาสไทยหรือโอกาสใคร
ดิจิตอลเนี่ยเก่ามากนะ พูดมาแล้วก็โดนต้านมหาศาลเลย นะจะทำใหม่ทำเก่าในเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นละ นะ เพราะก็มีทั้งคนหนุนมีทั้งคนต้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้านเป็นหลัก
ค่ะ
นะมาพูดเรื่องบ้านเรือนคนไทยวันนี้จีนมันจนกำลังเจ๊งอยู่กับเรื่องอาหารอสังหา นะฮะจีนกำลังเจ๊งอยู่เรื่องอสังหาเรื่องทำบ้านถ้ากำลังซื้อไม่มีเนี่ย
อืม
คุณจะเอาบ้านไปขายใครถ้าคนไทยไม่มีอาชีพ เขาจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านวันนี้คุณสร้างอาชีพให้คนไทยได้อย่าง
อืม
วันนี้คนที่ซื้อบ้านอยู่ตามต่างจังหวัดนี่คือคนพม่านะฮะเขามีรายได้เขามาทำงานโรงงานเขามีรายได้ขั้นต่ำ300-400
อืม
บาท เขาเป็นคนมัธยัสถ์เขาก็มาซื้อบ้านซื้อที่ดินกันเท่าที่จะซื้อได้ทำได้แล้วก็ปลูกพวกเขาเป็นพวกที่ ตั้งอกตั้งใจจะมีชีวิตที่ดีแล้วเขามาจากบ้านเมืองที่แร้นแค้นแล้วมีปัญหา บ้านเรือนคนไทย วันนี้ใครอยู่ในคุกคนหนึ่งที่ผมจำได้เกี่ยวกับเรื่องบ้าน วัฒนาเมืองสุข
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
นั่นบ้านเอื้ออาทรอยู่ไหนครับบ้านเอื้ออาทร มีปัญหาไหม
ซึ่ง ในที่เขาแถลงอะค่ะเขาทำเป็นวิดีทัศน์บ้านเอื้ออาทรนี้เลยค่ะแล้วก็เอาคนในนั้นอะมาบอกว่าเป็นโอกาสที่ให้เขาได้มีบ้านอะไรแบบเนี้ย
ก็ใช่สิจีนก็เจ๊งอยู่ถ้าคนไทยไม่มีอาชีพมีหนี้สินเต็มตัวหนี้สินครอบครัวเรือนถึง10 ล้านล้านเอาที่ไหนไปผ่อนบ้าน
อืม
คุณกำลังไม่พูดถึงวิธีได้คนไทยคุณกำลังวิธีใช้เงิน วิธีจ่ายตังค์วิธีที่ต้องเสียเงินคุณต้องหาวิธีที่ให้คนไทยเนี่ยได้เงินก่อนที่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม มันถึงจะไปพูดเรื่องการซื้อนี่คุณพูดเรื่องการซื้อบ้านคุณมีบ้านคุณให้เขาฟรีไหมคุณทักษิณบอกว่าเฮ้ยเดือนละ 3,000 ใครก็ผ่อนได้เหมือนเช่าอยู่แต่
อืม
3,000 เอาจากไหนอ่ะ
อืม
วันนี้คุณต้องแจกเขาเนี่ย14 ล้านจะแจกอีก10,000แล้วจะแจกเงินไปซื้อบ้านก็แจกบ้านเลยสิอย่างนั้นดีกว่าด้วยเพราะทุนแจกบ้านไปก็ยังไปซื้อนู่นซื้อนี่ใส่บ้าน
เออ
มันก็แจกบ้านไปสิอย่างนั้น มันไม่ใช่วันนี้เรื่องบ้านมันก็เป็นเรื่องซ้ำซากที่คุณทักษิณก็ทำมาแล้วคุณปูก็ทำมาแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอีกหนึ่งก็เป็นการที่ออก
ใช่ค่ะ อืม
มาพูดในเรื่องที่ซ้ำซากจำเจ
อืม
นะฮะหนี้สินครัวเรือน
ค่ะ
คุณอันนี้ใช่ ช่วยบอกผมทีว่าคุณจะให้ประชาชนเนี่ย มันพ้นหนี้พ้นสินได้ยังไง
เห็นว่าจะมีพักดอกเบี้ย
ไม่ใช่อาชีพครับคุณพักดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็อยู่ก็วันนี้ไงโควิดไงคนชิบหายไปแล้วเท่าไหร่ตายไปแล้วเท่าไหร่เพราะว่าพักดอกเบี้ยไง
แล้วก็ให้ผ่อน อา อืม
พอมันมาทีมันก็มาเป็นคลื่นเลยตอนนี้มาเป็นสึนามิบวกกับเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยวันนี้ยิ่งต่อจ่ายไม่ได้ใหญ่
อืม อืม
ก็นี่ไงพักดอกเบี้ยหยุดดอกเบี้ยกับพักดอกเบี้ยมันไม่มีดอกเบี้ยสิใช่คุณกล้าตัดไหมล่ะ
อืม
ถ้าคุณตัดไม่มีดอกเบี้ยใครก็ไม่ให้กู้ใครมันตอนนี้การกู้ยืมกันทั้งประเทศนี้ก็เจ๊งหมด ก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่อีกวันนี้
อืม ค่ะ อืม
หนี้ครัวเรือนคุณหาวิธีว่าแต่ละครัวเรือนเนี่ย เขาจะใช้หนี้วิธีไหน เขาจะหาเงินยังไงมาใช้หนี้ นะถ้าอย่างผมไปเนี่ยอย่างผมไปเที่ยวพม่ามาเนี่ยเมื่อประมาณสัก4 5 5 6 ปีที่แล้ว ในหมู่บ้านหนึ่ง เขาก็มีหินกองไว้อันหนึ่งเป็นหินเลยเยอะๆแล้วก็จะมียางมะตอย พอเลยไปนิดนึงก็จะเห็นคนในหมู่บ้านเนี้ยออกมานั่งกันหัวสลอนเลยวางหินบนถนนที่เป็นดิน แล้วก็ ชาวบ้านเนี่ย เขาก็เอายางมะตอยมาลาด แล้วเอาทรายมาลงก็เป็นถนนแต่เขาใช้แรงงานหมู่บ้านนะ
อืม
แรงงานคนในหมู่บ้านนั้น
คนในหมู่บ้านเลย
เขามีเงินเพราะว่าถนนสายนี้ราคาสัก7 ล้าน เป็นวัสดุสัก4 ล้านอีก3 ล้านเป็นค่าแรงไอ้3 ล้านนี่ก็ไปอยู่ในหมู่บ้านนั้น
อืม
แต่เราเนี่ยผู้รับเหมาครับอบจอบตมาปั๊บ
อืม มีบริษัท
จัดการเสร็จชาวบ้านไม่ต้องทำอะไรชาวบ้านก็นั่งดูถนนพอถนนเสร็จไอ้ลูกก็ขอมอเตอร์ไซค์
อ่า อืม อ่า
อ้าวถนนมาแล้วนี่ลูกขอมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ
ต้องซื้อปิกอัพ
อืม
อ่า
เสร็จแล้วก็ออกไปเที่ยวในเมืองกัน
อ่า
ก็กลายเป็นเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่มันต้องเรื่องหาอาชีพให้คนไทยให้ได้ก่อน
แต่เขามีระดับเหมือนกันนะคะในการจ่ายที่จะแบบจ่ายแบบนี้ตัดต้นได้เลยแล้วก็จะนำไปสู่การไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตลอดช่วง3ปีที่อยู่ภายใต้มาตรการเนี่ยทางการจะยกดอกเบี้ยส่วนที่พักไว้ให้ทั้งหมดคือเขาจะมีระดับอยู่ว่าถ้าคุณเป็นลูกหนี้ที่ดีอย่างนี้อย่างนี้จะได้อะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ปัญหาคุณหางานให้คนไทยทำให้ยัง
อืม
คุณจะทำอะไรก็ได้แต่ปัญหาคือจะหาเงินจากไหนอะ เงินที่จะมาใช้ทุกๆวันเนี่ย
เอออันนี้ไม่มี
ปลูกพืชปลูกไร่ ตกปลาขาย ในเมื่อวันนี้คุณทำอะไรก็ไม่ได้เพราะในห้างสะดวกซื้อมีหมดแล้ว แล้วทุกคนก็ห้างสะดวกซื้อไปก็ซื้อได้หมดตั้งแต่ หมูปิ้งไก่ปิ้งผัดซีอิ๊ว ข้าวต้มโจ๊ก ไอ้มาม่าไวไวอะไรสมัยเต็มไปหมด ไม่มีใครประกอบอาชีพอยู่ข้างถนนได้แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
ร้านชำที่อยู่เคยมีอยู่หัวซอยกลางซอยปลายซอยไปหมดแล้ว กลายเป็นเซเว่นติดติดกันหมด พวกเซเว่นที่เคยลงทุนแต่แรกเป็นเจ้าหัวหน้าครอบครัวเป็นบ้านวันนี้ก็ถูกเซเว่นของ เจ้าของมาลงแทน ก็กลายเป็นเซเว่นถนนเดียวมี4เซเว่น
<chuckles>
รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างหน้ากินเสร็จปั๊บจบ อาชีพตามถนนหายเกลี้ยง ปัญหาคือโอเคคุณช่วยประชาชนเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ
ให้เขาหาเงินยังไง
อืม
อาชีพเขาคืออะไร วันนี้ คุณไปบ้านนอกคุณไปถาม
อืม
เขาปลูกอะไรขายได้มั่งไม่ได้ครับ
อืม
ผมไปถามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมผ่านไปเห็นคนกำลังขุดมันอยู่ ผมถามเป็นไงดีไหม โล50โลละ50 ตังค์
โอ้โห
มันโลละ50 ตังค์
ฮะ
เขาบอก ได้ทุนคืนก็ดีแล้วครับ
เออ
เนี่ยขณะที่วิธีการน้ำมันในโลกเนี่ยกำลังมีเรื่องต้องใช้พลังงานนะและไอ้สำปะหลังเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังงานได้
พลังงานใช่ฮะ
เป็นแอลกอฮอล์ได้
ครับฮะ
อืม
ก็ยังชาวบ้านยังไม่สามารถหากำไรได้เพราะอะไรเพราะถูกผูกขาดไง
อืม
อืม
ถูกผูกขาด ราคาก็ถูกคุมไว้ นะวันนี้เลี้ยงปลากระชังขาย ก็ต้องตามใจ บริษัทที่ก็จะมาซื้อก็จะมาซื้อเมื่อไหร่ ตัวเองถ้าจะเอาไปขายก็ขายเองไม่ได้ เราไม่มีอาชีพครับตอนนี้ปัญหาคือคุณจะให้คนมีรายได้
อืม
คุณ มีเงินมาใช้หนี้คุณต้องหาอาชีพให้เขาก่อน
อันนี้จัดได้ไหมคะโครงการ SML ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองคือเขาบอกว่าแต่ละพื้นที่อาจจะรู้ปัญหาอยู่แล้วว่าอยากจะทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเนี่ย
เก่าเก่า SML ก็เก่าเก่านะ แล้วก็วันนี้มันมีอยู่กี่เหลืออยู่กี่แห่ง แล้วการทำ SML มันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ผมกำลังพูดถึงคนลงทุน500 บาท ขายได้900 บาทคนลง 1,000 บาทขายได้500 บาทขายได้ 1,500 1,100 1,300 ผมกำลังพูดถึงอาชีพที่ไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้วันนี้คุณไปกู้หนี้ SML คุณเอาอะไรไปวาง
อืม
คุณเอาอะไรไปวางเครดิตเหรอ ไม่ได้คุณต้องมีนู่นมีนี่ไป
อืม
แล้วขอโทษ
อืม
ไอ้ที่เจ๊งเพราะ SML หนักกว่าอีกเพราะอะไรเขาก็มาทวงเก็บมีการฟ้องร้องกันไปหมดเหมือนกันไม่ใช่มันไม่ได้ฟรีนี่ มันก็มีคดีไปหมดเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านนายก เมื่อครบ90 วัน ท่านควรจะพูดอะไรมั่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นผมเป็น
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาของท่าน
ค่ะ
ผมบอกท่านนายกช่วยพูดเรื่องให้ประชาชนมั่นใจว่าท่านอยู่ได้ก่อน นะ
อ๋อ
อุ๋งอิงคิดว่า จากการทำงานของรัฐบาลเนี่ยประคับประคองจนถึงเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลถ้าเรายังอยู่ได้ ความมั่นคง มีความเชื่อถือในการเมืองไทยไม่ใช่การเมืองของพรรคเพื่อไทย ถ้าการเมืองไทยมีเครดิต ได้รับการเชื่อถือจากนานาชาติเขาเหล่านั้นก็จะมั่นใจที่จะเข้ามาลงทุนกับเราอันนี้เราก็จะได้แล้วแต่ถ้ามันมีการจะพูดถึง บนหน้าจอทีวีทุกวันว่าจะอยู่แค่3 เดือน5 เดือน8 เดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเดินขบวน อย่างนี้ใครมาเป็นรัฐบาลก็บริหารประเทศไม่ได้ก็ต้องเจ๊งอยู่ดีเพราะว่า ในเมื่อคุณบอกเราอยู่ไม่ได้แล้วใครให้มาลงทุน
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะอยู่ถึงเลือกตั้งหน้าถ้าอิงไม่ดีถ้ารัฐบาลไม่ถูกต้องก็เลือกพรรคอื่น ให้เป็นไปตามระบอบเราพร้อมไป เรามาครั้งนี้ก็มาจากการเลือกตั้งเราก็อยากจะไปกับการเลือกตั้งแต่เท่าที่ผ่านมาเราไปการถูกปฏิวัติรัฐประหารเพราะมีการเดินขบวน
อืม
พอรัฐบาลไปปราบก็ปราบไม่ได้เพราะว่าห้ามใช้อาวุธ ต้องไปมือเปล่าในที่สุดทหารก็ปฏิวัติแล้วก็รัฐบาลก็ล้มไปแล้วก็ปกครองด้วยอำนาจนั้นมา9 ปี 8 ปีแล้วก็เลย9 ปี 8 ปีประเทศมันก็ถ้ามันดีขึ้น เรามาเลือกตั้งประชาชนก็ไม่เลือก แต่ไม่ประชาชนมันคิดถึงต้องมีเลือกตั้งต้องเลือกตั้งพรรคก้าวไกลต้องเยอะต้องแยะเรื่องพรรคเพื่อไทย15
อืม
ล้านเรื่องพรรค10 ล้านเรื่องพรรคก้าวไกล15 ล้าน ก็เพราะว่า9 ปีที่มีการปฏิวัติมาชาวบ้านไม่ได้มีความสุขไงเขาถึงอยากจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนรสชาติใช่ไหม
ครับ
วันเนี้ย สิ่งที่วันนี้ที่วิตกที่สุดที่คนพูดอย่างคุณอนุทินบอกอ่ะโอ้ยเป็นไปกลัวปฏิวัติหรอก ถ้าเราไม่มีเงื่อนไขคือเราไม่ทำการคอร์รัปชัน
อืม ขี้โกงอืม
คอร์รัปชันขี้โกงอย่างนี้เงื่อนไขถ้าเราขี้โกงคอร์รัปชันเขาก็มีเหตุผลในการปฏิวัติ ก็สิ่งคุณอนุทินพูดเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
ค่ะ
ถ้าคุณอนุทินพูดแบบนั้น รัฐบาลก็พร้อมที่จะเอาสิ่งนั้นมาทำอิงก็อยากจะบอกว่าในปีที่จะผ่านหน้าขอความร่วมมือเลยจากทุกท่านทุกคนเลย ขอให้ อย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เรื่องการฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันอะไรเนี่ยถ้าเลิกกันได้เนี่ยปีหนึ่งปีหน้าเราก็จะบรรลุไปละ
อืม
แล้วความเชื่อถือศรัทธาก็เกิดเราก็อยากจะลดตัวเลขการคอร์รัปชันที่กันนี้อยู่อันดับเท่าไหร่ในโลกใบนี้100 กว่าเราอยากจะลดลงมาให้เหลือ90 80อะไรก็ตามแต่ก็ว่ากันไป คนอยากฟังเรื่องแบบนี้จากนายกครับ คนอยากฟังคนอยากเห็นแสงสว่างในตัวอุ๋งอิง
อืม ค่ะ
ไม่อยากเห็นกระจก ที่มันท้อนแสงจากไหนมาก็ไม่รู้
อืม อืม
อุ๋งอิงต้องเป็นอุ๋งอิงเองต้องพูดเองเพราะท่านเป็นนายกเบอร์31ของประเทศไทย
ค่ะ
เป็นคนอายุน้อยที่จะเป็นอนาคตของชาติต้องแสดงให้เห็นชัดว่า ภายใต้การนำของ เขาเนี่ยของเธอเนี่ย
อืม
มันมีความชัดเจนมีตัวตนขนาดไหน
อืม
นะมันก็ต้องให้มันชัดแบบช่อพรรณิการ์มาก็นั่นแหละช่อคนรู้จักนี่แหละช่อ คนนี้มาก็เป็น character นี่พิมพ์นี่มาทักษิณมาเป็นก็เป็นทักษิณอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเจอเศรษฐาออกมาเป็นนายกปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหาตัวตนไม่เจอปีหนึ่งไปคนก็ไม่เฉยๆไม่ได้เสียดายอะไร
อืม ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแถลงคือให้ประชาชนเกิดศรัทธาให้โลกมองเห็นว่าประเทศไทยมันน่าอยู่น่าเข้ามาลงทุนนะตอนนี้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกบรรยายไว้เลยสิ่งนี้ไม่ได้ถูกปลูกสร้างไว้เลยอันที่หนึ่งก็
อืม อืม
นายกเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้น
อา แต่พูดถึงประเด็นอ้อ
คำพูดของพี่เดชมาเนี่ยนะครับ ต้องรัฐบาลต้องเอาไปทำเลย ผมปิ๊งมากเลยบอกใครเขาจะมาลงทุนในเมื่อคนของคุณเองเนี่ยมันยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วผมจะมาลงทุนให้ผมขายอะไรทำอะไรคนของคุณยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ เออ
หนี้สินครัวเรือนเต็ม
เออ
หนี้สินประเทศเต็ม
เออ
GDP เต็ม
เออ
ถ้าคนอย่างนี้เข้ามาหาเงินมาขอเงินผมผมก็ไม่กล้าให้เหมือนกันเพราะไม่จะได้คืนเมื่อไหร่
ใช่ ใช่เนี่ยเออ
จะให้ผมไปอยู่บ้านเขาผมยิ่งเจ๊งใหญ่เลย
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับพวกตัวเลขนี้ให้ลดลงให้มันตรงมาจนเรียกว่า อยู่ในสภาพที่คนเกิดความเชื่อถือ
อืม
จบอันนี้คุณแต่พูดแต่ละอย่างเนี่ยเป็นหนี้อยู่แล้วก็เพิ่มหนี้ทั้งนั้นอ่ะไม่ได้มีการช่วยเหลือถ้าคุณบอกสิว่า
เออ
เราเนี่ยเป็นหนี้อยู่3 ล้านเราเป็นหนี้อยู่รวมๆแล้วเนี่ย20-30 ล้านล้านจากทุกระบบรวมกันแล้ว นะ ปีหน้าเราจะขึ้นแวตถ้าขึ้นแวต 15% เราก็จะได้อีก1 ล้านล้านมาดูแลแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นไม่ได้เราก็แย่ เราก็จะไปหาเงินจากอะไรหนึ่งเราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการขุดคลองไทยกันใหม่
อ่า
เพื่อจะเอา เรือที่ผ่านช่องแคบบารากามาไว้กับเราบ้างบางส่วนเราจะได้เงินจากกิจการนี้ประมาณ30 ล้านล้านต่อปี อย่างนี้คนก็เห็นแสงสว่างเห็นเงินแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ แค่บอกว่าจะขุดคลองไทยเอาแน่นะไม่ฟังเสียงอะไรทั้งสิ้นบอกขุดเลยมากันตึมไปหมดเลย
เต็มไปหมด
ผมขอช่วงแรกนะนี่ผมประมูลช่วงสองเสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเอานะไอ้ผมรับบริหารเลยว่าเรือผ่านยังไงมาหมดแล้ว
แล้วสินค้าจีนเนี่ยวิ่งไปทั้งแอฟริกาวิ่งไปทั้งยุโรปไปทั่วโลก
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าโอเคเรื่องนี้เราจะคุยกับ จีน ให้จีนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องการเงินการลงทุนเรา เอาพูดไปเลย
อืม
สัญญากี่ปีเข้ามาช่วยเราจะขุดเองเราไม่ได้ไปให้จีนมาครอบครองหรอกแต่เราจะให้จีนสนับสนุนเพราะสินค้าจีนเป็นคนที่ผ่านเรามากที่สุด เราจะไปคุยกับอเมริกาเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความอยู่รอดของประเทศไทยสถานการณ์ระหว่างโลกระหว่างคุณกับจีนที่คุณจะรบกันไม่เกี่ยวกับเรา เราขอเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นเองมันเหมือนช่องแคบอเมริกาที่มันมีอยู่เนี่ยเราอยากได้รายได้ตรงนี้อเมริกันเราจะบอกคุณว่าอย่ายุ่งกับเราบอกจีนมาลงทุนเราจะขอทำการค้าขาย เท่านั้นเองเพราะเราเนี่ยอยากให้เป็นแผ่นดินที่
ค่ะ
ไม่มีสงครามเป็นแผ่นดินแห่งสันติภาพวันนี้คนทั้งหมดในโลกนี้ก็ไหลมาเมืองไทยเขาไม่ได้ไหลเขาก็ไหลมาเพราะเขาชอบเราเนี่ยใช่อันหนึ่ง แต่ที่เขาไหลมาเพราะบ้านเขาโลกมันร้อนเมืองเขาร้อนระเบิดลงทุกวันคนอิสราเอลก็มาอยู่เมืองไทยเยอะแยะคนยูเครนก็มาคนรัสเซียก็หนีมาอยู่เมืองไทยกันหมดวันนี้ถ้าคุณไปดูดิมีคนทุกชาติอยู่ที่นี่หมดจากประเทศที่เขารบกัน นะคนมีเงินในยิวเขาก็ไม่อยากอยู่ยิวไม่รู้ระเบิดลงหัวเมื่อไหร่เขาก็มาอยู่ที่นี่วันนี้เรามีนักท่องเที่ยวมากมายมหาศาลเพราะว่าโลกมันเต็มไปด้วยสงคราม ความขัดแย้งมากมายมหาศาล พวกคนตะวันออกกลาง ก็มาอยู่เมืองไทยมารักเจ็บไข้ได้ป่วยก็มารักษาเมืองไทยกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ย สร้างแผ่นดินที่มันสงบแล้วเราก็สงบอยู่แล้วไงตอนนี้ก็สงบอยู่แล้วก็พยายามประคับประคองให้อยู่ให้ได้คุยกับ ไอ้กันคุยกับจีน ว่าเราขออนุญาตนะทั้งที่เป็นแผ่นดินเราเองเนี่ยนะต้องขออนุญาตพวกคุณอย่า พวกคุณจะรบกันแต่ให้เราเกี่ยวได้ไหมเราขอทำตรงนี้ เพื่อให้เป็นทางผ่านของการเดินเรือของโลกเส้นทางใหม่เพราะที่ช่องแคบอเมริกามันก็เต็มแล้วปีแล้วสิงคโปร์ได้เงินไปจากการผ่านช่องแคบอเมริกา121ล้านล้านบาท
อืม อืม
ประเทศมีคนเรือน5 ล้าน
5 ล้าน
มีเกาะเกาะเดียวมีรายได้121ล้านล้านมันจะไม่เจริญยังไงอ่ะ
อืมแต่รัฐบาลนี้เขาน่าจะไม่ขุด คอคอดกระไหมคะเพราะว่าเขามีนโยบายที่สืบทอดต่อจากรัฐบาลที่แล้วคือ Land Bridge อะค่ะ
โอ้ยแลนด์บริดจ์ใช้ไม่ได้นะครับอย่างที่พี่เดชว่าเนี่ยพี่เดชมองทะลุถึงการเมืองเลยเคยได้ยินคลองปานามาไหม เส้นทางผ่านโอ้โหมันล่นระยะได้มหาศาลมากเกิดความแตกแยกกันไอ้นั่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาสหรัฐพูดคำเดียวผมดูแลให้เจ้าของประเทศดูเงียบหมดเลยเงียบหมดเลย
ท่านมานิดอยู่โรงเรียนในร้อย
เออ
โรงเรียนในเรือก็ดีโรงเรียนในร้อยจปรก็ดี
อ่า
สนามที่อยู่หน้าโรงเรียนน่ะ เราห้ามเดินผ่านใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
ถ้าไม่เดินผ่านจะเกิดอะไร
เออ
คนเดินตัดใช่ไหม
ใช่
จนกลายเป็นเส้นทางใช่ไหม
อ่า
เพราะนั้นเราก็ต้องติดป้ายห้ามผ่าน
เออ
แล้วก็เดินอ้อมนะจะพาเรารอลาดดำเนินก็ต้องเดินอ้อมไกลนะ
อ่า เออใช่
ถ้าเข้าประตูแล้วเดินตรงก็จะเป็นเส้นตรงเข้าไปเลยต้องเดินอ้อม
ถึงเลยเออ
วันเนี้ยประเทศไทยมันคือทางลัด ไอ้ทางเรือวิ่งเองมันอ้อมอยู่ ถ้าเราเปิดทางลัดได้เขาก็มา รายได้ก็มีคุณกล้าคุณไม่ใช่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย นะไม่ได้พูดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้ให้กับชาติ นะคุณพูดแต่ความ เสียหายต้องแจกจ่ายคนเราจนคนเราทุกข์ยาก แต่คุณไม่พูดแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยหรือประเทศเนี่ยมันมั่งคั่งได้ยังไง คุณพูดแต่เก็บภาษี
อืม
เอาไปใช้เก็บภาษีจากคนรวยต้องเท่าเทียมกัน
อืม
วันนี้มันเท่าเทียมอยู่แล้วไงมันจนเท่าเทียมกันแล้วไง
อ่าอ่า
งั้นมองแบบนี้ได้ไหมคะว่าประชาชนเนี่ยอาจจะเหมือนคนที่กำลังจมน้ำเลยต้อง ให้เขาได้มีอากาศหายใจขึ้นมาก่อนด้วยนโยบายต่างๆที่ว่ามานี้เสร็จพอหายใจได้แล้วก็ค่อยมีนโยบายที่จะสร้างรายได้หรืออาชีพอย่างที่คุณเผด็จบอกอะค่ะ
ใช่สิ่งที่รัฐบาลต้องทำ คือทำให้ประชาชนร่ำรวย คนจะร่ำรวยได้ต้องมีงานทำ เขาต้องได้เงินจากงาน ไม่ได้เงินจากเงิน ทำงานแล้วได้เงินเท่านั้นเอง อย่างโบราณเขาบอกไว้เนี่ยเงินดีงานเดิน เงินเกินงานคล่องอะไรเดี๋ยวก่อน เนี่ยเขาจะมี วิธีอะไรก็เงิน
เงินดีงานเดินใช่ไหมคะ
นี่แหละ มันก็บอกไว้เลย
อืม
เพราะนั้นวันนี้สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือหาอาชีพให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดแม้ทั้งเรื่องการศึกษาที่ท่านพูดถึง
อืม
หนุนเรื่องการศึกษาหนุนอะไรครับ
การศึกษาที่ว่าก็คือสร้างโรงเรียนต้นแบบประจำอำเภอแล้วก็มี1อำเภอ1ทุน
แล้วอะไรอ่ะแล้วเอาครูที่ไหนไปสอน
อืม
ไอเดียผิดพลาดไปแล้วนะครับเราตั้งมหาวิทยาลัยกันเยอะแยะสมัยพี่เด็ดหนุ่มๆเนี่ยไม่มีมหาวิทยาลัยเรียนนะ
ไม่มี
ต้องไปเรียนฟิลิปปินส์ไปเรียนแล้วไม่มี
อืม
ตอนนี้เราตั้งมาจนกระทั่งว่าไม่มีคนเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยอ่ะ
คุณจะหนุนการศึกษาวันนี้คุณไม่รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นแล้วเพราะอะไร
เออ เออ เออ
มันมี AI
เออ
มันมี Google
ใช่ค่ะก็คือเขาจะอัปเกรดโรงเรียนประจำอำเภอค่ะให้มีคุณภาพคือหมายถึงให้ไอคุณภาพที่ว่านี้หมายถึงมีโรงเรียนระบบ2ภาษามีการสอน AI โดยเป็นการซื้อลิขสิทธิ์หลักสูตรมาซึ่งจะมีแบบนี้ในทุกๆอำเภอ1อย่างน้อย 1อัน
ง่ายที่สุดเลยนะคุณหนูง่ายสุด
อ่า
ใส่ภาษาอังกฤษเข้าไป
อ่า
วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยทุกโรงเรียนทั้งหมดต้องใส่หลักสูตรภาษาอังกฤษ ให้เด็กไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษให้ได้ภายใน10 ปีเนี่ยให้เด็กไทยทุกคนที่อยู่ในระบบพูดภาษาอังกฤษได้ดูหนังไม่ต้องแปล แค่นี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปนี่ต้องไปสร้างโรงเรียนโรงเรียนก็ต้องไปให้สสสจ
เออ
อบตไปก็มันมีกันหมดแล้วโรงเรียนเนี่ย
เออ
ไม่ได้สร้างค่ะหมายถึงว่าอัปเกรดจากที่มีอยู่แล้วให้เป็นแบบนี้ค่ะให้มีระบบ2 ภาษา
ก็ เอาเงินไปให้นายกอบจนายกไอ้ต่างๆสงจงสจแล้วก็มันก็เต็มไปด้วยการหากินอีก
อืม
มันก็ไปหนักปปชอีกต้องนั่งไล่จับไล่บี้ อย่างฆ่ากันตายไม่เห็นเหรอที่เพิ่งไม่กี่วันเนี่ยก็ไปแย่งตำแหน่ง
อ่า
จะให้ คนหนึ่งไปลงอีกไอ้นั้นบอกต้องเอาเมียผมลงว่าลงไม่ได้ก็ฆ่ากันตายก็มันมีประโยชน์ไงมันจะต้องฆ่ากันไง
อืม อืม แล้วถามหน่อยว่าในอำเภอเนี่ยมีโรงเรียนสองภาษาไบลิงกัวอยู่อันเดียวเนี่ยแล้วถามว่าไอ้นั่นอยู่อีกตำบลหนึ่งเนี่ยเที่ยงต้องกลับมากินข้าวบ้านแล้วกูจะไปยังไงวะกูจะไปยังไงอ่ะ
ไม่ต้องไปแก้ระบบโรงเรียนมีอยู่แล้ว
เออ เออ
ใส่เข้าไปหลักสูตรเข้าไปใส่ภาษาเข้าไปก็จบ ผมพูดเรื่องนี้มา10 หรือ 20 ปีแล้วไม่เคยมีใครทำสักทีหนึ่งเหตุผลที่ผมพูดเพราะผมเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะผมเรียนโรงเรียนรัฐบาล
อืม
ตั้งแต่เด็ก แล้วผมมีความอึดอัดมาก ผมจะไปเรียนภาษาอังกฤษตอนแก่มันก็ยังไม่ได้เรื่องเลยราวแต่ตอนนี้ผมก็รู้ว่าผมมีปมด้อยอ่ะ
อืม
ผมไม่อยากให้เด็กที่เกิดใหม่มีปมด้อยเหมือนผมอ่ะอย่างพี่บรรณวิทย์นักเรียนนอกโอเคไม่มีปัญหา
ตามสบาย
<laughs> โอเค นี่ก็คือคำแนะนำจากทางคุณเผด็จนะคะ ถ้าคุณเผด็จได้เป็นที่ปรึกษาก็จะเสนอแนวทางแบบนี้นี่แหละ
ต้องทำอย่างนี้ครับมันถึงจะมีออร่ามันถึงจะมีความเป็นตัวตนมันถึงความเป็นเบอร์31ของนายกหญิงคนที่2ของประเทศไทย
เนี่ยก็ save เงินงบประมาณประเทศไม่ต้องไปจัดอีเวนต์แถลงฟังคุณเผด็จแนะนำแล้วให้ทีมที่ปรึกษาท่านไปคิดแล้วออกเป็นของท่านเลย
ช่วงหน้าค่ะ จะมาดูกันหน่อยว่าเรื่องร้อนๆในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น MOU 44 JC 44 หรือพรบกลาโหม อันไหนร้อนแรงกว่ากัน เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ